นี่ลากของเล่นไปเลยอ่ะ
ช่างกี้เนี่ยเหรอพี่
สวัสดีนะครับผม สวัสดีทุกคนใน YouTube นะครับ เท่าไหร่นะพี่
อะไรนะครับ
ขายเท่าไหร่นะทำขาย
ตัวสูบเดียวอยู่ที่320,000ครับ
320,000
ใช่ส่งถึงหน้าร้านครับ
ส่งถึงหน้าร้านข้าวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นเครื่องอย่างอื่นล่ะ
เครื่องสี่สูบอยู่ที่370,000
เครื่องสี่สูบอยู่370,000อันนี้เข้าไว้ทำอะไรพี่เผื่อบางคนไม่เข้าใจ
ยกเทมัน
เทสำหรับรถที่ไม่มีดัมไม่มีอะไรเงี้ยรถอีโก้งขนอะไรมาเงี้ยเหรอพี่อ๋อ
ใช่เดี๋ยวผมเอา6 ล้อยกให้ดู
เดี๋ยวพี่ก็จะเอารถ
เทสเครื่องให้ดูหน่อย
ครับ เอ้ย พลังสูบเดียวอ้าวมีเกียร์เหรอพี่ อ้าว
ถอยหลังได้ด้วย
เฮ้ยเท่อะ
เอ๊ะ ลองดูได้ไหม
เดี๋ยวมันทับใช่ไหม
เดี๋ยวรถหนีบ
เดี๋ยวรถเขาจะพัง
รับน้ำหนักเท่าไหร่นะพี่10 ตันเหรอ
ตัวนี้10 ตัน
ตัวนี้10 ตันนะครับ ของเพชรทวีสิน
ถ้าเป็นสี่สูบจะยกได้14 ตัน
14 ตัน4สูบ14 ตันอ๋อ เฮ้ยเนี่ย มีเกียร์นะครับผม เฮ้ย มีไฟด้วย
ที่เบาะแยกขายไหม
นี่ครับ
เบาะแยกขายไหมเนี่ย
แยก
เท่าไหร่ครับ
200,000 2,800ครับ
2,800
พี่ตัดจะไปทำอะไร สารไทยเหรออ๋อ ดูล้อดูล้อ นี่นะครับ
หา
เดี๋ยวจะลอง
ที่เติมลมตรงไหนเนี่ยอยาก
ยางตัน
ยางตัน ยางตันเนี่ยไม่ต้องใส่เลยพี่สัน
สงสัยจะหาที่เติมลม
เอ้ย
มันไม่มีรูเติมเป็นยางตันครับ
10 ตันนะครับสำหรับสูบเดียว
นะครับล้อใครว่า ล้อ
บูส
อาจจะทนไหมมันเป็นล้อตันนะครับ
เออ อันนี้ก็โอ้ยพี่โอ้โห ส่งถึงหน้าร้านนะครับ ถ้าร้าน ถ้าเข้าสนใจ ล็อก เอาขึ้นสองขั้นลวดเลยได้ไหม อ๋อล็อกแบบนี้
แค่6 ล้อครับ
แต่อันนี้ได้แค่6 ล้อ อันนี้ถ้าเกิดมีข้าวก็10 กว่าตันอยู่แล้วเนี่ยถ้ามีข้าวไปด้วยอ่ะ
เป็นตัน
แต่เป็นสูบเดียวไงพี่สัน
อ๋อสูบเดียว
สูบเดียวมันอยู่ที่กำลังเครื่องด้วย โอ้ยควันควัน
แล้วใช้ได้เลย
เฮ้ย
400 พัก
มาแล้ว ดูดีๆดูดีๆดูดีๆดูยี่ห้อเครื่องดีๆอะไร
เอ้ยแม็กนัมนี่หว่า
โอ้
ได้เลย
เออ
ตาลูกหลวดอ่ะ
นี่ รัง104นะครับ เฮ้ยโอ้ย โอ้ตั้งฉากเลยเว้ย เดินได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ เนี่ยลากของเล่นไปเลยอ่ะ
เหลือ6 ล้อนะครับ ไม่มีปัญญาไม่มีแบนนะครับ
เฮ้ยได้อีกเหรอ เฮ้ยได้อีก เฮ้ยมันตั้งฉากกันนะ
ตั้งฉากไหมเนี่ย ไม่ขาไม่ได้ไม่ชนนะ สายห้อย
โอ้ลงแล้วลงแล้ว ตอนลงไว้นะครับ
ไม่
บึ้ม
เอาแล้วเอาอะไรไปปั่นปั๊มพี่
นู่นปั๊มอยู่ข้างในนู่น
อ๋อปั่นเผายอย
ใช่ครับ
ปั่นปั๊มทางในนะครับ
ใจครับ
เป็นไดสตาร์ท
ส่วนมากจะเขาจะเอาไปยก ที่แตน
อ๋อ
ส่วนมาก ที่เขาใช้สูบเดียวเขาจะยกอีแตนอย่างเดียว
อ๋อ ก็คือส่งถึงหน้าร้านเลยนะเพ่ ก็นี่นะครับเพชร
ไปกินไหม
ทวีสิน 081 นะครับ 0397964 นะครับผมเบอร์โทรตามนี้ เพื่อ ท่านใดนะครับสนใจ อยากจะสั่งเอาไปไว้ที่ร้านนะครับ เบอร์ โอเค ไปสันขับดิ สัน ขับให้ดูหน่อยเดี๋ยว ขับให้ดูหน่อยดิ
ไปดูเหรอ
<laughs> อย่า
เอาพี่ขับไปเก็บไปกินลม
มันเป็นเกียร์อะไรเว้ยมันเดินถอยหน้าถอยหลังได้
เกียร์ L ครับ
ฮะ
เป็น Isuzu L ครับ
อ๋อ
เหมือนรถยนต์เลย
ใช่ครับ
อ๋อ อ่า ใช้เครื่องปั่นปั๊มกระบอกไฮดรอลิกนะครับ อ๋อนี่เข้าใกล้ไม่ได้นะ นี่นะครับ ไป <laughs> ไปได้เฉยอะ ขับได้รอบลานนะครับแบบนี้ ไปเลย นี่ไง เขาปลุกเกียร์ นี่นะครับ <laughs> ก็เท่อะ
มีหลายเผาอ่ะ
มีหลายเพาทดอะ
ไม่ลงนะครับ
ไม่ลง
เป็นเกียร์ของอะไรพี่
เป็นอีซู L ครับ
อิสุเอล
หรือว่าเราซื้อมาอีก
เป็นเกียร์ฝาก
เปียกมาดีกว่า <laughs> เสียว
ไอ้ ข้างผมทำนะไม่มีลงเลย
โอ้
ไม่มีคำเลย
เบอร์โทรตามนี้เลยนะพี่
ใช่ใช่
เพชรทวีสินนะครับอ่ะ
ทวีสิน
0810397964 นะครับท่านใดสนใจก็
320,000
อันนี้เท่าไหร่นะพี่320,000แต่ถ้าเป็น4สูบ
สี่สูบ 370,000
370,000นะครับ
170,000บริการส่งถึงหน้าร้าน
ส่งถึงหน้าร้าน
ไกลๆล่ะพี่
ส่งทั่วประเทศครับ
แล้วพี่ส่งเอาไปไงเนี่ย
ใช่
พูดถึงถ้าไปส่งไกลๆเอาไปไงเนี่ย
6 ล้อลาก
โอ้
มีเฮียยก
ผมคิดว่าขับไปอย่างนี้ <laughs> อาทิตย์กว่าแล้วก็จะถึง อ่ะโอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ